10 เดือน 10 ห้ามพลาดส่วนลดเป็นล้านที่ ONE2AUTO ที่เดียวเท่านั้น ML 250 จัดไปเลยครับ ราคาลด100,000เหลือเพียง 999,000 บาทครับ BMW X5 Plug-in Hybrid คันนี้ราคาไม่ถึงล้าน เอาไปเลยราคาพิเศษ 999,000 บาทเท่านั้นครับ คันนี้เอาไปเลย GLS 350D ลด100,000เหลือเพียงแค่ 1,799,000 บาทเท่านั้นครับ ใครชอบเบนซ์ห้ามพลาดคันนี้เลยเข้าใหม่กับ C300e Plug-in Hybrid AMG Sport ลด100,000เหลือเพียงแค่ 1,199,000 บาทเท่านั้นครับ สปอร์ตคูเป้ห้ามพลาดใครชอบเท่ๆ ซิ่งๆ คันนี้ Audi ก็ลดอีก 100,000 บาท ราคานี่บอกได้เลยว่าพิเศษมากๆเลยครับ BMW มาเป็นกองทัพ รถทั้งหมด 100,000 บาททุกคัน จัดเต็ม ใครชอบคันไหนเลือกได้เลยครับ มีรถรุ่นอะไรบ้างที่เข้าร่วมโปรโมชั่นนี้ ดูจากภาพนี้ได้เลยครับ premium car ไม่ว่าจะเป็น SUV car หรือว่าจะเป็นรถเก๋งหรือว่าจะเป็นรถสปอร์ต คันไหนที่คุณชอบห้ามพลาดกับโปรนี้เด็ดขาด 10 เดือน 10 พลาดแล้วจะเสียใจ เดี๋ยวหาว่าหล่อไม่เตือนนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ ขอสงวนสิทธิ์ให้กับลูกค้าที่จองภายในเดือนนี้ แล้วก็รับรถภายในเดือนนี้ ตุลาคม 2568 เท่านั้นครับ สนใจรถคันไหนปรึกษาที่ปรึกษาการขายของ ONE2AUTO ของเราได้ที่เบอร์โทรนี้ครับ 061-674-5885 ONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ